ทีมเศรษฐกิจน่าจะมีใครบ้างถ้าประเมินในภาพรวมเอางี้ดีกว่าฮะ เอาสองชื่อที่ผมอยากเห็นแต่เชื่อว่าไม่น่าจะได้เห็น คนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยคือเลขาธิการกลต.ฮะเลขาธิการกลต.ในที่สุดก็จะหมดวาระลงอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลเนี่ย น่าจะเหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะครับคราวนี้ไม่เกี่ยวนะคุณธีรชัยไม่ได้รับใช้นักการเมืองไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย อันนี้เป็นคนนอกจริงๆผมพูดชื่อนี้เพราะว่าผมรู้ว่าคนที่อยู่ข้างๆนั้นดร.วีรพงษ์รามางกูลนั้นก็คงจะไม่รับตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่ามีการทาบทาม สมมุติว่ามีการทาบทามผมเชื่อว่าดร.วีรพงษ์รามางกูลนั้นไม่รับตำแหน่งนี้และก็จะไม่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อีกชื่อหนึ่งก็คือดร.สุภวุฒิสายเชื้อมอรัลลินช์ภัทระถึงแม้ว่ามีการทาบทาม ก็คงจะไม่เข้ามาเหมือนกันเพราะว่าไม่ชอบการเมือง พูดง่ายๆสไตล์แบบดร.สุภวุฒิสายเชื้อถ้าจะเข้ามาคงเข้ามาตั้งแต่ไทยรักไทยยุคหนึ่งแล้ว นะครับแต่ไม่มาตอนนั้นก็คงจะไม่มาตอนนี้เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้มากที่สุดและเหมาะสมที่สุดน่าจะไปลงตัวอยู่ที่คุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาล ไม่น่าใช่ดร.วีรพงษ์รามางกูลทั้งที่ดร.วีรพงษ์รามางกูลจะมีประสบการณ์สูงกว่าเยอะ อย่างไรก็ดีมันไม่ได้อยู่ที่ผมนะอาจจะอยู่ที่คุณยิ่งลักษณ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะมีการทาบทามไปถึงคุณธีรชัยหรือเปล่าผมก็นั่งคิดว่าถ้าเกิดเป็นคุณธีรชัยน่าจะเหมาะสมที่สุด อย่างไรก็ดีนะครับถ้าไม่ไปลงที่คุณธีรชัยก็เป็นไปได้ว่าจะเอามือเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยจริงๆเป็นคนที่ เป็นหัวหน้าทีมวิชาการนะฮะนั่นก็คือดร.โอฬารชัยประวัติ แต่ว่าสื่อในแต่ละสำนักก็คาดการว่าตำแหน่งของดร.โอฬารน่าจะเหมาะกับที่ไปลงที่รองนายกทางด้านเศรษฐกิจมากกว่า หรือไม่ก็ประธานที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจสำหรับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ชื่อที่ไม่ปรากฏอยู่ในโผเลยตอนนี้คือคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะฮะ ไม่ปรากฏอยู่ในโผของแต่ละสำนักเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะหรือรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับกระทรวงอื่นๆทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยไม่มีชื่อคุณมิ่งขวัญไปปรากฏเลยนะฮะอาจจะไม่มาเลยก็ได้ในรอบนี้แต่ก็ไม่แน่แต่ว่าที่แน่ๆไม่ว่าใครมาเป็นรัฐมนตรี ทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะลงที่กระทรวงไหนเนี่ย คุณพิชัยนริพพันธ์เนี่ยความที่เป็นโฆษกทีมเศรษฐกิจแล้วก็เป็นคนเคลื่อนไหวในช่วงของการหาเสียงหลักๆเลยก็คงจะได้รับตำแหน่งในรัฐบาลนี้แต่ไม่แน่ว่าจะไปลงที่ตำแหน่งไหนนะครับส่วนอื่นๆชื่ออื่นๆที่ผมอ่านในหนังสือพิมพ์เมื่อเช้านี้เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเป็นการคาดการณ์เพียวๆล้วนๆเลยนะฮะซึ่งน่าจะถูกแค่ประมาณ 50% ไม่น่าจะถึง 50% ด้วยซ้ำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อของรัฐมนตรีคมนาคมหรืออุตสาหกรรมผมคิดว่าคาดการณ์แบบที่น่าจะถึงเวลาแล้ว คุณยิ่งลักษณ์มีเซอร์ไพรส์ที่ดีไปกว่าที่กรุงเทพธุรกิจคาดการณ์ คราวนี้ดูกระทรวงอื่นๆเนี่ยชื่อที่ผมประเมินในภาพรวมว่าไม่ ไม่อาจที่จะ ไปวิเคราะห์กันแบบ คิดมากได้นะฮะ ก็คือ คุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมีกระแสกลัวว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์จะไปเป็นรัฐมนตรีคุณจตุพรพรหมพันธ์ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะฮะ ทำไมเป็นไม่ได้รู้ไหมฮะสำหรับคนที่เกรงกลัวนักหนา คุณจตุพรพรหมพันธ์เป็นไม่ได้เพราะคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยอยู่ใน เรือนจำ คุณจตุพรพรหมพันธ์คงจะเป็นไม่ได้เพราะว่า สิ่งที่คุณจตุพรไปพูดในเวทีปราศัยในต่างจังหวัดตอนนั้น มันแรงเกินกรอบไปนิดหนึ่งแล้วทำให้ตอนนี้คุณจตุพรนั้นคงจะต้องอยู่ในเรือนจำอีกนานเพราะฉะนั้นฝ่ายที่กลัวว่าเสื้อแดงจะไปเป็นรัฐมนตรีจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวมาก เพราะอย่างมากถ้ามีใครมาเป็นก็คงจะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อคนเดียวถ้าจะมาเป็น ให้ผมคาดคะเนดูนะฮะ